อ่ะพี่หมายถามสัมภาษณ์พี่หมายหน่อย
ครับ
เอ้าวันนี้โตมาแทนแต่ว่าทำไมโหดจังครับ
ก็ก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้
เพชรจักรนะครับผม
ข้างเขาโดนอะไรเลย มองไม่ทัน
บอกบอกบอกไง
ก็แต่แต่ก็คงไม่ได้โดนได้หนักมั้งนะแต่จังหวะเขาจะจะหนักเออ
ศอก โอ้โดนไหนโดนตรงไหน โดนตรงไหนโดนตรงไหน ไม่ศอกโดนเขาโดนตรงไหนเรา ไม่ศอกศอกเราไปโดนตรงไหนเขาโอ้ยจุดสลบดิไปคางนายใส่กี่เท่าไหร่นะเนี่ย
สิบไฟต์แพ้หนึ่ง
แค่หนึ่งสิบไฟต์มีโอกาสที่จะไปลุ้นยอดมวยอ่าดาวรุ่งด้วยใหม่ ปีนี้ปีปีนี้เฉพาะปีนี้นะ
ยอดมวยใช่ไหมก็
ครับเฉพาะปีนี้มีมีชื่อด้วยใช่ไหม
แล้วแต่คณะกรรมการเขานะ มีชื่ออยู่แล้ว เพชรจักรมีชื่อแล้วว่าชกกี่ไฟต์นะสิบไฟต์เหรอ
เออมีชื่อ สิบไฟต์เลย
สิบไฟต์แพ้หนึ่ง
ชนะเก้า
ชนะเก้าแต่ก็
แก้มือแก้มือได้ด้วย
ไอ้ที่แพ้เลยแก้มือได้ด้วย
เขา เขามีชื่ออยู่แล้วล่ะ
อ๋อครับผมครับผม
อ่าแต่แต่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะ
ฮะเออใช่ก็มีอยู่ประมาณหลายคนอ่ะ
แล้วแต่คณะกรรมการตัดสิน หลายคนหลายคน
แล้วเราต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
หลายคน
พี่พี่หมายก็เป็นคณะกรรมการด้วยเหรอครับ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นในคณะกรรมการ
ใช่ไหม
ก็ขอให้ขอให้เขาโชคดี
เออ
โชคดีนักมวยทุกคนนะที่เขาโชคมาเขาก็ความหวัง อย่างนี้กันหมดอะนะขอให้เขาโชคดีโชคดี
อ่ะโอเคครับผมครับโชคดีโชคดีขอ
สมหมายสกุลเมตตาครับ
เอ้า